สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป IG หรือว่า instagram นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการซ่อน IG Story จากใครบางคนนะคะ ซึ่งวิธีการตั้งค่าซ่อน Story ค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ เข้ามาที่แอป IG คลิกเข้าไปเลยนะคะ ซึ่งวิธีการซ่อนสตอรี่จากใครบางคนสามารถทำได้ 2 วิธีการด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการแรกเลย ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักก็ให้มาที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะคะ ในส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเราให้มาที่ขีด3ขีดด้านบนนะคะ แล้วก็มาเลือกที่การตั้งค่าค่ะ ในส่วนนี้ให้เรามาเลือกที่ความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะคะ จะเจอคำว่า Story ตรงนี้ค่ะ เราจะเห็นตรงนี้ซ่อน Story จากใช่ไหมคะ ให้เรามาเลือกตรงที่เป็นเลขแล้วก็คนนะคะ ตรงนี้ ระบบก็จะขึ้นรายชื่อมาให้เราเลือกนะคะ ซึ่งจะเป็นผู้ติดตามของเราอะค่ะ เพื่อนๆสามารถมาค้นหาตรงนี้ได้ หรือว่ามาเลือกตรงนี้ก็ได้นะคะ สมมุติว่าเราได้แล้วใช่ไหมคะ ให้เรามาติ๊กด้านหลังชื่อของเขาตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นการซ่อนสตอรี่จากใครบางคนที่เราเลือกนะคะ เดี๋ยวลองย้อนออกไปนะคะ ตรงนี้จำนวนการซ่อนสตอรี่จะขึ้นมาใช่ไหมคะว่ากี่คนกี่คนนะคะ แล้วก็ย้อนออกไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการซ่อนแบบที่2กันนะคะ ให้มาที่หน้าหลักนะคะ เราจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะสตอรี่ของคุณ ให้เรามาคลิกตรงนี้ค่ะ ที่เป็นรูปโปรไฟล์ของเราที่จะสร้างสตอรี่ค่ะ ในส่วนหน้าการสร้างสตอรี่ให้เรามาที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกที่สตอรี่ค่ะ เมื่อกี้เราซ่อนไป1คนใช่ไหมคะ เราสามารถมาคลิกตรงนี้ได้อีกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาเลือกคนที่เราต้องการซ่อนนะคะ สมมุติว่าปุ้ยเลือกคนนี้ แล้วก็ย้อนออกไปนะคะ อาจจะเห็นว่าจำนวนคนที่เราซ่อนสตอรี่เขาก็จะขึ้นมาใช่ไหมคะ ให้เรามาเลือกที่เรียบร้อยอีกรอบนึงนะคะ เท่านี้ค่ะเพื่อนๆก็สามารถที่จะซ่อนสตอรี่ IG จากใครบางคนได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ